สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel วันนี้นะคะพี่อารีจะพามาเย็บปกเชิ้ตกันนะคะ ซึ่งเย็บไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนว่าปกเชิ้ตของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีอันนี้คือแพทเทิร์นนะคะปกอันนี้คือปกเชิ้ตล่าง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอันนี้คือปกด้านล่าง อันนี้คือปกด้านบนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ คือพี่อารีไม่ได้ขีดเส้นเผื่อเย็บไว้นะคะ ก็หลายๆคนน่าจะทำได้แล้วปกเสื้อเชิ้ตแต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่อารีจะทำคลิปการทำแพทเทิร์นปกเสื้อเชิ้ตให้ดูอีกครั้งนะคะ ทีนี้ เรารู้แล้วว่าตัวนี้คือปกด้านล่าง อันนี้คือปกด้านบน ให้เรานำแพทเทิร์นนะคะไปตัดผ้ามาอย่างละ2ชิ้นนะคะ เอาตัดชิ้นบนนี้2ชิ้น ตัดชิ้นล่าง2ชิ้นนะคะโอเคพอตัดมาแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะตามนี้เลยที่พี่อารีตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้อันนี้คือปกบน ปกล่างนะคะ ซึ่งพี่อารีได้นำชิ้นส่วน นะคะปกเหล่านี้ไปอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการอัดผ้ากาวแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะแต่ละผ้า ใช้วิธีการอัดไม่เหมือนกันบางคนนะอาจจะใช้ผ้ากาวนะคะผ้าบางอย่างเหมาะสำหรับใช้ผ้ากาวผ้าบางอย่างเหมาะสำหรับใช้ผ้าเคมีนะคะแล้วแต่ว่า ให้เราเลือกดูตามความเหมาะตามความชอบนะคะ ตัวนี้ปกบนพี่อารีนะคะมันเป็นผ้ายืดที่เป็นพวกเหมือนเสื้อยืดนะคะ เป็นผ้าคอตตอนที่เป็นเหมือนเสื้อยืดนะคะอันนี้พี่อารีจะอัดแค่ด้านบนและอัดเต็มตัวเลยนะคะอัด1ชิ้นอันนี้1ชิ้นนะคะอัดชิ้นเดียวส่วนอันที่เป็นปกด้านล่างพี่อารีก็อัดชิ้นเดียวนะคะอัดแค่ชิ้นเดียวนะจะไม่ได้อัด2ชิ้น ทีนี้เราไปดูวิธีการเย็บกันเลย เดี๋ยวก่อนตัวนี้นะคะอันนี้คือด้านบนปกเลยอันนี้นะคือด้านปกเลยนะคะมันก็จะมีแหลมๆตรงนี้ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งที่เอามาต่อกับปกล่างนะคะ อันนี้คือด้านบนสุดอันนี้คือช่วงมาต่อกัน และปลายตรงนี้จะเอาไปต่อกับคอปกเสื้ออีกทีหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยว เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาทำถนนกัน <coughs> อันนี้นะคะพอได้แบบนี้แล้วเราจะเริ่มเย็บนะคะอันนี้ด้านบนอันนี้ด้านต่อนะคะ ด้านต่อกับปกล่างให้เราเย็บนะคะตามริมนี้นะคะอ้อมมาแบบนี้ปักเข็มแล้วก็ไล่มานะคะมาไล่มาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปเย็บกันเลยอ่ะก่อนอื่นหมุนก่อนนะคะ ซึ่งกรณีที่ เย็บผ้ายืดนะคะเหมือนพี่อารี ให้เอาผ้าที่ไม่ได้อัดผ้ากาวไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านบนเวลาเย็บ มันจะเหมือนตีนผีตัวเนี้ยมันจะดันผ้านะคะเพราะตีนผีค่อนข้างจะหนัก แล้วมันดันผ้า ดันไปดันมาพอเย็บนะคะมันทำให้ผ้าเหมือนแบบไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ก็คือมันไปไม่เสมอกันนั่นเองนะคะ มันไปแล้วมันดันผ้าไว้มันทำให้ผ้าชิ้นบนกับชิ้นล่าง ไปไม่พร้อมกันพอไม่พร้อมกันมันก็ทำให้ผ้ามันเหมือนไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เราจัดระเบียบให้ดีๆนะคะเย็บพี่อารีจะเผื่อเย็บอยู่ที่ประมาณ1ตีนผีนะคะ1ตีนผี หรือ1กระเบียดนะคะ เมื่อกี้ลองเย็บแบบ เอาด้านที่ไม่ได้อัดนะคะเอาไว้ด้านบนรู้สึกว่ามันไม่โอเค ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ พอมาถึงแถวนี้นะคะ ให้เราเย็บแล้วก็เอาเข็มปักไว้นะคะ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการได้มุมที่เราต้องการเอาเข็มปักไว้ พี่อารีลืมบอกไปว่าการปรับนะคะการปรับฝีเข็มนะคะการเย็บปกที่เป็นด้านในพี่อารีจะเอาประมาณเบอร์2นะคะเอาแบบทีๆเพราะว่าเวลาเรา กลับด้านนะคะ เวลาเรากลับ มันจะเหมือน มันจะสวยนะคะเอาถี่ไว้ก่อนดีกว่า ทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเอานิ้วโป้งนะคะสอดเข้าไปด้านในนะคะแล้วเราก็ นะคะให้เราพับแบบนี้นะคะมันจะมี มันไม่ค่อยชัด พอได้แบบนี้นะคะนิ้วโป้งสอดไป ให้พับนะคะพับตรงที่เป็นมุมแหลม นะคะให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะเพื่อที่เราจะกลับด้านผ้านะคะและตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะให้เราจับแบบประมาณนี้เนาะลองไปฝึกเอาแล้วกัน ตัวนี้ผ้ายืดมันค่อนข้างจะ แหลมยากนิดนึงนะคะพี่อารีก็จะใช้พวกนี้ช่วยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน เราก็ทำตามที่เราถนัดก็ได้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีเทคนิคดีๆนะคะก็สามารถเอามาแบ่งปันพี่อารีได้นะคะพี่อารี จะได้เอาไปพัฒนาด้วยนะคะแต่ว่าขนาดนี้ก็ถือว่าแหลมโอเคนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้ายืด เหลืออีกข้างหนึ่ง เอานิ้วโป้งซุกเข้าไป นิ้วโป้งซุกเข้าไปแล้วก็พับ ตรงมุมที่เป็นรอยเย็บนะคะพับตาม รอยด้ายที่เราเย็บนะคะพับทบกันแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็กลับด้านออกมา มันก็ยังติดติดนิดนึงเพราะว่าผ้ามันหนานะคะต้องทำใจ ผ้ายืดนะคะ เราก็แคะนิดเดียวนะคะมันก็แหลมแล้วนะคะ ผ้ายืดมันก็แหลมแหลมได้ในระดับหนึ่งนะคะ โอเคใช้ได้ทีนี้ใครจะเอาไป รีดก่อนก็ได้นะคะแต่พี่อารีไม่ได้เอาไปรีดนะคะคือด้วยความที่ว่าเราอาจจะไม่สะดวกตรงนั้นนะ พี่อารีก็จะเย็บเลย พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราจะเย็บรอบขอบที่เป็นขอบปกบนเลยนะคะรอบ ประมาณ1ตีนผี ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบเช่นเดียวกัน ประมาณ1ตีนผี และอย่าลืมปรับนะคะฝีเข็มใหม่ด้วยนะคะเมื่อกี้เราเย็บด้านในเราใช้เข็มถี่มาก แต่พอมาเย็บข้างนอกนะคะเราก็ใช้เข็ม ไม่ได้ถี่มากเท่าไหร่นะคะ พอได้ถึงตำแหน่งที่ต้องการปักเข็มไว้นะคะแล้วค่อยๆหมุน จัดระเบียบนะคะในกรณีที่ไม่ได้รีดถ้ารีดมันก็จะเหมือนแบบจะง่ายต่อการเย็บนิดนึง นี่เราต้องคุมผ้านะคะให้ดีๆนะคะเดี๋ยว การเย็บของเราเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะคะพยายามคุมผ้ามองตำแหน่งที่ ตำแหน่งให้มันเท่าๆกันนะคะมันจะได้ เข็มความห่างของเข็มระหว่างขอบกับ ด้ายนะคะมันจะได้ความห่างของเข็มระหว่างขอบกับด้ายพูดไปพูดมาก็งงนะคะ ระหว่างขอบกับด้ายนะคะให้มันเท่าๆกัน คือเราต้องคุมผ้าด้วยนะคะไม่ใช่เย็บไปเรื่อยนะจ๊ะ ต้องดู ถ้าตรงมุมถ้าเราไม่มั่นใจนะกลัวเหยียบเลยนะคะให้เราใช้มือหมุนก็ได้ก่อนจะถึงเราก็ใช้มือหมุนเอาก็ได้นะคะ ทุกคน จะมาบอกในกรณีนี้นะคะ กรณีที่มันเป็นด้ายกระโดดนะคะด้ายพี่อารีกระโดดนะตรงนี้ ถ้าเราจะมาเย็บซ้ำใหม่หมดเลยมันก็ไม่ได้เนาะ เราให้เราเย็บย้อนกลับคืนมานะคะเมื่อกี้เราไปแบบนี้ไปแบบนี้แล้วมันลงเนินเขานะคะมันก็เลย ได้โดดนะคะให้เราเย็บกลับคืนมา แต่การเย็บแบบนี้เราจะต้องให้เข็มนะคะ และ ให้เข็มมันทับให้เข็มทับกับรอยด้ายเดิมเลยนะคะให้พยายามแบบ เอาให้เท่าอันเดิมเลย นะคะแล้วก็ไม่ต้องเย็บแบบเย็บย้ำนะคะอันนี้พยายามให้เข็ม ด้ายตัวใหม่นะคะเข้าไปทับกับด้ายตัวเก่า คือให้ร่องมันเท่าๆกันเลยนะคะทำยังไงก็ได้ นะคะเพราะว่ามันจะได้เนียนๆนิดนึง โอเคไม่ต้องเย็บย้ำ เพราะการเย็บย้ำมันยิ่งทำให้แบบ สังเกตเห็นนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คือบางทีเวลาเราเย็บมันไม่ได้ว่าสวยงามตลอดเนาะ บางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างนะคะเราก็ต้องมีเทคนิคในการเย็บอ่ะอันนี้เราก็ย้ำอย่างสวยงามโดยที่แบบไม่ได้ย้ำนะคะแต่ว่าเราเย็บทับเฉยๆนะคะ พอได้ปกแบบนี้แล้วนะคะ เย็บย้ำเรียบร้อย ต่อมาเราเอามาต่อกับ นะคะเอามาต่อกับตัวปกด้านล่างนะคะ ก่อนอื่นให้เอาปกที่ ไม่ได้อัดผ้ากาวไว้ข้างล่างสุดเลย แต่ว่า อย่าลืมนะคะอย่าลืมอันนี้ก่อน พี่ลีหาจุดกึ่งกลางก่อนนะคะ อันนี้คือ จุดกึ่งกลางระหว่างปกนะคะพอได้จุดกึ่งกลางเสร็จให้เราคลิปนะคะ แขนไปโดนกล้องขากล้อง ให้เราคลิป ตรงกึ่งกลางนะคะของ ปกล่างนะคะทั้งด้านนี้และก็ด้านนี้เลยนะจ๊ะคลิปนิดเดียวพอได้แบบนี้แล้วนะคะให้เราวางตัวที่เป็น ที่ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะเอาไว้แบบนี้ซึ่งด้านนี้นะคะเป็นด้านถูกนะด้านในจะอยู่ในนู่นนี่นะด้านในอันนี้คือด้านถูกให้เอาด้านถูกอยู่บนเสร็จแล้วเอาปกทับนะคะเอาปกนี้ทับ โอ้ย นะคะซึ่ง ด้านนี้คือด้านโค้งนะด้านนี้คือด้านเรียบด้านนี้จะเอาเป็นด้านที่เอาต่อกับปกนะคะต่อกับปกต่อกับรอบคอจริง ส่วนด้านข้างบนนี้นะคะเอาไว้ต่อกับตัวปกบนนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จ ให้เราเอาด้านที่นะคะมันมีสองด้านเนาะ เอาฝั่งที่ฝั่งนี้ไม่ได้อัดผ้ากาวฝั่งนี้อัดผ้ากาวเอาฝั่งที่ไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะอยู่ด้านล่าง เพราะว่าเวลากลับด้านมามันจะได้อยู่ด้วยกัน ชิ้นนี้พี่ลีก็ลืมนะคะ ลืมคลิป พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เอาผ้าไปวาง เอาวางกึ่งกลางให้มันเท่ากันเสร็จแล้วก็เอาด้าน ที่เป็น ที่เราอัดผ้ากาวนะคะวางทับตรงกึ่งกลางนะคะให้มันเท่ากัน การวางนะคะอันด้านโค้งนะคะให้อยู่ฝั่งบนนู้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านเรียบฝั่งนี้ด้านโค้งเอาด้านโค้งอยู่บนแบบนี้นะคะ และเอาด้านที่ด้านถูกอะไว้ด้านในนะคะ ฝั่งด้านนอกตรงนี้มันจะเป็นด้านที่เราอัดผ้ากาวนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะให้เอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อน เข็มหมุดกลัดไว้ก่อน ทีนี้เราก็มาเริ่มเย็บจากมุมนี้เลย เหมือนเดิมนะคะให้เย็บนะคะโดยให้ผ้าที่ไม่ได้อัดผ้ากาวให้มันอยู่ด้านล่างนะคะอันนี้คือกรณีผ้ายืดนะ ถ้าผ้าไม่ยืดก็แล้วแต่นะด้านไหนก็ได้ที่เราสะดวก พอได้แบบนี้เสร็จนะคะให้เราพับ ก่อนเย็บนะคะพอได้เราจัดระเบียบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ให้เราพับด้านนี้นะคะด้านที่อัดผ้ากาว ให้พับมาประมาณ นิดนึงนะคะประมาณ1กระเบียดนะคะหรือขนาดที่เราเผื่อเย็บนั่นเองนะคะ โอเคพอพับเสร็จนะคะเราก็เริ่มเย็บเลยค่ะ ซึ่งเย็บจากริมข้างนะคะ ตามที่เราเผื่อเย็บพี่อารีเผื่อเย็บไว้ที่ประมาณ1ตีนผีนะคะ ซึ่ง เช่นเคยเวลาเย็บด้านในนะคะพี่อารีจะใช้ ฝีเข็มที่ค่อนข้างจะ ถี่นิดนึงนะคะเอาเบอร์2เลย เพราะว่ามันจะได้ นะคะเวลาเรากลับด้านออกมาแล้วมันจะสวยนะคะ จับผ้าให้มันเท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆจัดระเบียบไปนะคะ ใครจะเนาก็ได้หรือจะฝึกแบบไม่เนาก็ได้นะคะเพื่อให้เราเกิดความเคยชิน นะคะถ้าเราชินเราไม่เนาเราก็ทำได้และทำได้สวย นะคะตอนแรกๆพี่อารีก็เนา นะคะพอนานๆไปเราไม่เนาแล้วมันเสียเวลาเนาะ เราก็ต้องฝึกนะคะอันไหนที่มันทำให้เราสะดวกสบายขึ้น เราก็ต้องฝึกนะคะ ถ้าเอาด้านที่ไม่ได้อัดผ้ากาวอยู่ข้างล่างนะคะพอมาเย็บถึงตำแหน่งนี้มันจะเท่าๆกันเพราะเราตัดเท่ากันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไว้มันด้านบนนะคะเวลาเย็บไปนะมันจะเหลือไม่เท่ากันนะคะพอมาถึงจุดนี้แล้วมันเหลือไม่เท่ากัน ทีนี้ พอมาถึงตำแหน่งนี้ให้เราพับตัวด้านที่เป็นผ้ากาวนะคะ คือทำทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะคะให้พับขึ้นแบบนี้ประมาณ1กระเบียดนะคะ ประมาณ1กระเบียดหรือเท่ากับที่เราเผื่อเย็บ เสร็จแล้วเราก็เย็บโค้งนะคะถ้ามันโค้งลำบากเราก็ปักเข็มไว้ก่อนนะคะโอ้ย นะคะแล้วก็ค่อยๆเย็บโอ้แม่เจ้านะคะ ขอโทษด้วยทุกคนได้หมดนะคะได้หมดเป็น เย็บเพลิน เย็บเพลินได้หมด <laughs> เดี๋ยวใส่ด้ายใหม่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเย็บใหม่อีกรอบหนึ่งนิดนึง นะคะนี่แหละคือ รสชาตินะคะรสชาติของการเย็บผ้าได้หมดบ้างบางทีหมดแล้วเราเย็บไปเรื่อยๆ ลืมสังเกตก็มีนะคะ อันนี้เย็บทับไปเลยนะคะเมื่อกี้ได้หมด นะ บางทีก็ มันติดขัดบ้างนะคะเวลาเย็บ ติดติดขัดขัดก็อย่าว่ากันนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้พี่อารีเยอะๆ แล้วก็โค้งพอโค้งมาแถวนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันโค้งแล้วเราโค้งไม่ค่อยเก่งให้เราปักหมุดไว้ก่อนนะคะปักเข็มไว้ก่อน แล้วเรามาพับตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะก็จะพับเหมือนฝั่งโน้นเลยนะคะพับเหมือนกัน พับประมาณ1กระเบียดหรือใหญ่กว่านิดนึงก็ได้ เท่าที่เรา เอาเข้าขอบเอวเข้าขอบเอวพูดไปเรื่อยอีกแล้ว <laughs> ให้เท่ากับที่เราเผื่อเย็บไม่เกี่ยวอะไรขอบเอว นะคะ <laughs> บางทีก็ตลกตัวเองนะคะเวลาพูดไปพูดมานะคะวกไปวนมา พูดเองงงเอง โอเคตรงนี้มันเหมือนได้กระโดดนิดนึงขออนุญาตเย็บซ้ำ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ทำปกเสื้อเชิ้ตนะคะ อันนี้คือการเย็บนะ เดี๋ยว นะคะ อันนี้คือการเย็บปกเสื้อเชิ้ตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่อารีจะทำคลิปที่เอาปกเสื้อเชิ้ตไปต่อกับรอบคอจริงนะคะเดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ ใครหลายๆคนนะคะที่กำลังหัดนะคะหัดทำปกเชิ้ตนะพอได้แบบนี้เราก็เอาไปรีดนะอันไหนที่เป็นเศษได้อะไรเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะเอาไปรีด พอได้แบบนี้เราก็เอาไปต่อกับตัวรอบคอเสื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่อารีจะทำอีกหนึ่งคลิปนะคะเข้าติดตามชมอีกหนึ่งคลิปของพี่อารีได้เลยนะคะค่ะคลิปนี้จบแค่นี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ